ชาวลัคนาราศีกุมเตรียมตัวให้พร้อม วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคมนี้ จะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในอาชีพของท่าน โอกาสใหม่ๆกำลังมา พร้อมกับความคิดสร้างสรรค์ที่จะพลิกโฉมการทำงานของท่าน ท่านอาจได้ริเริ่มโครงการที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน หรือได้ทำงานในรูปแบบที่ไม่เคยนึกถึง อาจต้องปรับตัวกับการทำงานอยู่ที่บ้าน หรือแม้แต่การย้ายที่อยู่ แต่นี่คือโอกาสทองที่จะพาท่านไปสู่ความสำเร็จครั้งใหญ่เปิดใจพร้อมรับความท้าทาย แล้วท่านจะก้าวไกลกว่าที่เคย รายละเอียดติดตามคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนานะคะ วันนี้เรามาดูกันค่ะว่า ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า ตุลาคมนี้ มีการโคจรยกย้ายของดาวสองดวงด้วยกัน ได้แก่วันที่ หก ตุลาคมเวลา เก้านาฬิกาหกนาที ดาวพุธโคจรยกย้ายจากราศีกันมาสถิตณราศีตุลและอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม และวันที่ เก้า ตุลาคมเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบหกนาที ดาวพระเกตุโคจรยกย้ายจากราศีธนูมาสถิตณราศีพิจิก และอยู่ถึงวันที่ สี่ ธันวาคมค่ะ เรามาค่อยๆไล่ดูกันนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมคะ ตั้งแต่วันที่ หก ตุลาคมนี้ ท่านจะได้รับอิทธิพลจากการโคจรของดาวพุธที่โคจรยกย้ายเข้าสู่เรือนสุภะของท่าน ซึ่งเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาขั้นสูง การเดินทางไกล และการติดต่อกับต่างประเทศนะคะ ดาวพุธเป็นดาวแห่งการสื่อสารและสติปัญญา ดังนั้นเมื่อโคจรเข้าสู่เรือนสุภะก็จะส่งเสริมให้ท่านมีความสนใจในการเรียนรู้และการแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆ ทีนี้ดาวพุธอยู่ในเรือนสุภะจะได้รับตำแหน่งช้ำ นั่นหมายถึงว่าท่านก็อาจจะต้องออกแรงมากกว่าปกติในการบรรลุเป้าหมายค่ะ สิ่งที่ดีก็คือว่าท่านมีความคิดที่ลึกซึ้งและซับซ้อนมากขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาในการอธิบายหรือว่าสื่อสารความคิดเหล่านั้นให้คนอื่นเข้าใจ เช่นท่านอาจจะได้โอกาสในการนำเสนอแนวคิดใหม่ๆในที่ประชุม แต่ว่าก็ต้องเตรียมตัวก็ต้องซักซ้อมมากกว่าปกติ เพื่อให้การนำเสนอนั้นมันออกมาอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ นอกจากนี้เนื่องจากดาวศุกร์ได้โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนศุภะก่อนหน้าแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างดาวพุธกับดาวศุกร์จะส่งผลให้ท่านมีความสมดุลระหว่างการใช้เหตุผลและความรู้สึกค่ะ ดังนั้นในการพูดคุยในการสื่อสารกับผู้คนท่านก็สามารถใช้ทั้งทักษะในการคิดในการวิเคราะห์บวกกับความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์เพื่อทำให้ผู้คนได้เข้าใจท่านนะคะ แม้แต่ว่าในการเจรจาธุรกิจกับต่างชาติ ท่านก็สามารถนำเสนอข้อมูลเทคนิคที่ซับซ้อน ในขณะเดียวกันท่านก็สามารถสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตร แล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจในความแตกต่างทางวัฒนธรรมค่ะเรามาลงรายละเอียดในส่วนของชาวลัคนาราศีกุมที่เกิดกลางวันกับชาวลัคนาราศีกุมที่เกิดกลางคืนนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมที่เกิดกลางวันคือเกิดตั้งแต่ หกโมงเช้าไปจนถึงก่อน หกโมงเย็น ท่านอาจจะรู้สึกห่างเหินจากสังคมใกล้ตัว แต่ท่านก็จะมีความสนใจที่จะสร้างความสัมพันธ์กับคนที่อยู่ห่างไกลหรือว่าคนที่เป็นต่างวัฒนธรรมกับท่านนะคะ ท่านจะสนใจในการศึกษาหรือว่าทำงานร่วมกับองค์กรระหว่างประเทศมากขึ้น เช่นท่านอาจจะได้รับโอกาสในการเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยในต่างประเทศ หรือท่านได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนบริษัทในการเจรจาธุรกิจกับพันธมิตรต่างชาติค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมที่เกิดกลางคืน คือเกิดตั้งแต่ หกโมงเย็นไปจนถึงก่อน หกโมงเช้าวันรุ่งขึ้น บ้านของท่านจะกลายเป็นศูนย์รวมของเด็กๆ หรือว่าเป็นศูนย์รวมของคนที่หัวใจยังอ่อนเยาว์อยู่นะคะ ท่านจะมีแรงบันดาลใจในการจัดพื้นที่ในบ้านให้เหมาะสมกับการเรียนรู้ให้เด็กๆได้สนุกสนานค่ะ ท่านอาจจะทำห้องสมุดเล็กๆ หรือว่าจัดมุมกิจกรรมสร้างสรรค์ภายในบ้าน หรือชาวลัคนาราศีกุมบางท่านก็อาจจะเริ่มจัดกิจกรรมสอนภาษาต่างประเทศให้กับเด็กๆแถวๆบ้านค่ะ ฉัตรขอสรุปในส่วนของดาวพุธนะคะ ช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในการที่จะสร้างประสบการณ์เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ แต่ว่าก็ต้องใช้ความทุ่มเทความลงแรงมากขึ้นค่ะ ต่อไปเรามาดูดาวพระเกตุที่โคจรยกย้ายมาสถิตในเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีกุมในวันที่ เก้า ตุลาคม แล้วก็จะอยู่ไปถึงวันที่ สี่ ธันวาคมนะคะ เรือนกัมมะเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับอาชีพการงาน ชื่อเสียง และสถานะทางสังคมค่ะ การที่ดาวพระเกตุ มาอยู่ในเรือนกัมมะก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์มีแนวโน้มที่จะได้รับโอกาสหรือมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดในด้านอาชีพการงาน ท่านอาจจะมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีมุมมองที่แปลกใหม่ในการทำงานนะคะ อาจจะนำไปสู่นวัตกรรมหรือว่าวิธีการทำงานที่ไม่เหมือนใคร เช่นท่านได้รับแรงบันดาลใจในการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการที่ล้ำสมัย หรือชาวลัคนาราศีกุมภ์บางท่านก็คิดค้นวิธีการแก้ปัญหาในองค์กรด้วยแนวทางที่ไม่มีใครคิดมาก่อนค่ะ นอกจากนี้การที่ดาวพระเกตอยู่ที่เรือนกัมมะก็เล็งกับดาวพฤหัสบดีและดาวมฤตยูในเรือนพันธุนะคะ ซึ่งก็ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในอาชีพการงานที่เชื่อมโยงกับครอบครัวหรือว่าที่อยู่อาศัยค่ะ เช่นท่านได้รับโอกาสในการเริ่มธุรกิจใหม่ที่ทำที่บ้านนะคะ ก็ท่านก็ต้องปรับเปลี่ยนพื้นที่ในบ้านเพื่อจะสร้างออฟฟิศส่วนตัว หรือก็ต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเพื่อรองรับรูปแบบการทำงานที่เปลี่ยนไป หรือชาวลัคนาราศีกุมภ์บางท่านได้รับข้อเสนอให้ย้ายไปทำงานในสาขาต่างประเทศของบริษัท ซึ่งท่านก็ต้องจัดการกับชีวิตครอบครัวละค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าท่านสามารถปรับตัวได้ดี การเปลี่ยนแปลงต่างๆเหล่านี้ก็จะนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นค่ะ ฉันขอสรุปในส่วนของดาวพระเกตนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นโอกาสสำคัญในการเติบโตทั้งด้านความคิดและอาชีพค่ะ หากท่านเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการรับมือกับความท้าทาย ท่านจะสามารถสร้างความก้าวหน้าได้อย่างน่าประทับใจค่ะชาวลัคนาราศีกุมคะ นอกจากอิทธิพลของดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวพระเกต รวมทั้งดาวพฤหัสบดีและดาวมฤตยูที่เราได้กล่าวถึงไปแล้ว ตอนนี้เรามาดูอิทธิพลของดาวจันทร์ที่ส่งผลในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าตุลาคมนี้กันนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สามตุลาคมดาวจันทร์อยู่ในราศีกัน ในสามวันนี้อารมณ์ความรู้สึกของท่านอาจจะไวต่อการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีอารมณ์ที่ซับซ้อนนะคะ ในอีกทางหนึ่งก็เป็นจังหวะที่ท่านอาจจะมีโอกาสได้รับมรดกหรือว่าได้ผลประโยชน์จากบุคคลอื่น แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาในการจัดการค่ะ เช่นท่านได้รับแจ้งว่าได้รับมรดกที่ไม่คาดคิดนะคะ แต่ว่าก็ต้องผ่านกระบวนการผ่านขั้นตอนทางกฎหมายก่อนใช้เวลาพอสมควรค่ะ วันที่ สี่ กับวันที่ ห้า ตุลาคม ดาวจันทร์อยู่ในราศีตุล ชาวลัคนาราศีกุมจะมีความสนใจในการเรียนรู้ในการเดินทางนะคะ ท่านมีโอกาสจะได้ติดต่อกับต่างประเทศในเรื่องที่ท่านพึงพอใจหรือว่าท่านอาจจะได้รับเชิญเข้าร่วมสัมมนาในหัวข้อที่ท่านสนใจค่ะวันที่ หก ถึงวันที่ แปด ตุลาคม ดาวจันทร์อยู่ในราศีพิจิก ท่านจะให้ความสำคัญกับอาชีพการงาน กับสถานะทางสังคม ท่านจะจริงจังกับงานมากนะคะ บางทีก็อาจจะมีการตัดสินใจสำคัญเกี่ยวกับเรื่องงาน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีความตั้งใจอย่างแรงกล้าที่จะริเริ่มโครงการใหม่ๆที่ท้าทายสำหรับเรื่องงานค่ะ วันที่ เก้า และ สิบ ตุลาคม ดาวจันทร์อยู่ในราศีธนู สองวันนี้ชาวลัคนาราศีกุมท่านจะเป็นขวัญใจประชาชนนะคะ ท่านมีโอกาสที่จะได้รับผลประโยชน์หรือได้รับโชคลาภโดยเฉพาะจากเพื่อนฝูงหรือจากกลุ่มสังคมของท่านค่ะ วันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง ตุลาคม สองวันนี้ ชาวลัคนาราศีกุมอาจจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องใช้ความอดทน ต้องใช้การปรับตัวนะคะ ท่านอาจจะต้องทำงานหนักเป็นพิเศษเพื่อแก้ไขปัญหาที่มันซุกซ่อนอยู่ในโปรเจกต์สำคัญ แต่ว่าท่านก็จะสามารถผ่านพ้นความท้าทายนี้ไปได้ค่ะ และก็มาถึงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า ตุลาคมนะคะ ดาวจันทร์สถิตในราศีกุม อืม ในช่วง สาม วันนี้ ท่านจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ท่านมีความรับผิดชอบ มีความมุ่งมั่นในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้นค่ะ ท่านพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทาย แล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตค่ะ เช่นท่านอาจจะตัดสินใจเรียนต่อหรือว่าฝึกฝนทักษะใหม่ๆที่จะเป็นประโยชน์ต่ออาชีพของท่านค่ะ ดาวจันทร์เป็นดาวที่ส่งผลกับอารมณ์และความรู้สึกของเรานะคะ ดังนั้นการตระหนักรู้ถึงอิทธิพลของดาวจันทร์ในแต่ละช่วงก็จะช่วยให้เราสามารถวางแผนและรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะชาวลัคนาราศีกุมคะ หลังจากที่เราได้เห็นถึงอิทธิพลของดาวจันทร์ที่มีต่อชีวิตประจำวันของเราแล้ว ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่จัดงานแต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก ไม่ทำพิธีมงคลต่างๆ ในวันเหล่านี้นะคะ วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม วันที่ ห้า ถึงวันที่ เจ็ด และวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคมค่ะ ก่อนจากกัน หากชาวลัคนาราศีกุมต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ พิธีกรรมมงคลต่างๆ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ และฉัตรขอกราบขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดคุ้มครองให้ชาวลัคนาราศีกุม มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย รุ่งเรือง รุ่งโรจน์ ตลอดช่วงเวลานี้ และตลอดไปค่ะ